สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะวันนี้ผมไม่ได้เข้ามา ID ของตัวเองนะครับและนี่ก็คือ ID ของทางบ้านจากเพื่อนของเราก็คือคุณนิวนั่นเองนะครับหลังจากที่อัพคลิปที่แล้วลงไปนะครับคุณนิวก็ได้คอมเมนต์มาบอกว่าไอ้ครับทักหาน้องแน่โอ้โหเหมือนผู้สาวเลยไอ้ผมก็รีบทักไปอย่างเร็วนะคุณนิวบอกว่า เปิดให้ผมหน่อยพี่ขอมูลคัปปะพรตันนะครับรูบี้ 5,000 ที่เสกให้ประมาณนี้โอ้โหเดี๋ยวผม จัดให้นะครับมูลคัปปะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับในทีมเขามีตัวอะไรกันบ้างนะครับถึงอยากได้มูลคัปปะพรตันนั่นเองนะครับไปแสงมืดเลย โอเคนะครับเขามีอยู่แล้ว1ตัวนะครับนี่เป็นมูลคัปปะตัวน้อยนะครับแสดงว่าตอนนี้เขามีพรเฮ้ยไอตัวนี้มาดีเขามีตัวนี้อยู่อีกแล้ว1ตัวนะครับแสดงว่าผมต้องหาอีก3ตัวนะครับเพื่อที่จะทำให้ไอ้มูลคัปปะน้อยตัวนี้เป็นล้างพรตันนั่นเองนะครับโอ้โหเป้าหมายเราไม่ยากเท่าไหร่นะเราก็ต้องไป ล่ากันเลยดีกว่านะครับด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจของทางบ้านนะครับที่จัดมาเราก็ต้องจัดไปให้เขาอีกเช่นเคยนะครับจัดเกลือ <laughs> ขอบคุณที่ไว้ใจในมือเกลือของเรานั่นเองนะครับทุกคนนะ 5,000 รูบี้เขาบอกว่าเอาคัปปะตันที่เหลือได้อะไรได้หมด จัดไปครับผมเดี๋ยวผมลั่นคัปปะตันก่อนนะครับเฮ้ยแต่ เขาบอกไว้ว่ารูบี้ 5,000 เห็นไหมตัวเขามี30ใบเว้ย32เลยนั่นน่ะเดี๋ยวเราไปใช้ตัวของเขาในตู้นี้กันเถอะ <laughs> นี่ตู้มาใหม่นะครับเราต้องเปิดให้เขานะครับ เขาไม่ได้บอกไงเขาอาจจะไม่เห็นว่าตู้ใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้เลยนะครับ ไว้ใจผมเถอะจากร้ายจะกลายเป็นดีนะครับ <laughs> แอบเปิดซะแล้วนะครับ ไปครับผม32การ์ดอันนี้นะครับเขาไม่ได้กำชับบอกว่าตัวพี่เปิดได้นะเขาบอกว่าแค่รูบี้ไอเราก็แบบเห็นตัวแล้วมือสั่นไงครับทุกคนเอ้ยจัดไปครับผม โอ้ยครับผม30ใบเนี่ยบอกเลยจากร้ายกลายเป็นดีแน่นอนนะครับขอบคุณที่ไว้ใจให้ผมเปิดนะ <laughs> แอบเปิดของเพื่อนทางบ้านซะแล้วนะครับเฮ้ย ไม่ได้ครับแอบเปิดแบบนี้ไม่ได้นะผมพูดเล่นนะครับ <laughs> ผมพูดเล่นนะครับขอให้เปิดหมดนั่นแหละนะครับใครจะแอบกล้าเปิดของคนอื่นแล้วเนาะ ไปครับผมจัดไปครับแต่ไม่แน่นะสงครามอาจจะกล้าก็ได้ <laughs> ปุ๊บเฮ้ย ผมเปิดผิดตู้เนี่ยเฮ้ยผมเปิดตู้บนนะเพื่อนออกได้ไงอ่ะโหลอสูรเขาดีเยียวดูน้องดีหน้าแดงซะงั้นเลยเขินหรือเปล่าโอ้โหออกผิดตู้แล้วเขินนะเนี่ยเองไงแอบเขิน <laughs> เห็นหน้าหลองพี่เราเขินได้ไงเนี่ยตู้ล่างผมเปิดตู้บนโอเคไม่เป็นไรนะครับมันอาจจะเป็นลางที่ดีก็ได้นะครับในการที่มันหลุดเลทออกมาในตู้นี้นะครับ ลางดีเหรอวะเนาะ เราต้องแบบมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะครับเดี๋ยวเปิดไปแล้วได้แน่นอนร้อนแสง เกือบคล้ายในนี่คล้ายอยู่คล้ายร้อนแสงอยู่นะครับให้อภัยได้เดี๋ยวตัวต่อไปอาจจะออกนะไป เราอีก3ครั้งสุดท้ายเว้ย3ครั้งปฏิหารบ้านดอนนะปึ้ง ไอตัวบราวมาแล้วนะครับบราวใช่ไหมเราต้องเลื่อนไปที่น้ำบราวนะครับปึ๊บ ไอ้มูนเฉยเลยโอเคนะครับไป รอบสุดท้ายนะครับความหวังอันลิบหลีนะครับจากร้ายจะกลายเป็นดีได้หรือเปล่าลุ้นกัน เฮ้ย ว้าโอ้ my god โอ้ no เฮ้ยยิ้มสิครับยิ้มสิครับ30การ์ดออกเลยนะเนี่ย รอนนะครับโอ้โหนักว่ายน้ำกู้ภัยนะครับที่ไปกู้หัวใจใครก็คงไม่ได้หรอกเพราะว่าว่ายน้ำทะเลเค็มๆอยู่ โอเคไม่เป็นไรนะครับถึงเราได้มาเขาก็อาจจะดีใจแหละเนาะ ไปครับได้ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งนะครับนี่บราวล็อกนะครับไว้ที่หลังนะบราวล็อกนะ เดี๋ยวโควต้าเองนะจะมาที่หลังหลังจากที่เราทำคัปปะพรตันนะครับเราต้องล่าคัปปะก่อนนะครับคอนเซปต์ของเราวันนี้ครับเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้ก็คือมาล่าคัปปะพรตันนั่นเองนะครับเราจะ ทำเป้าหมายให้สำเร็จก่อนนะครับถึงจะไปลั่นเป้าหมายรองนั่นเองนะครับไปเป้าหมายหลักของเรานะครับบุญคัปปะน้อยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมาด้วยความมั่นใจ 100% หรือจะกลับบ้านด้วยความเหี่ยวแห้งของหน้าเราไปนะครับคือแบบไม่ได้ก็น่าเหี่ยวอะนะ โอเคโลแรกนะครับโอ้มาอีกแล้วนะครับน้องเขินอีกแล้วว่ะทุกคน เขินคุณแน่นอนนะว่าน้องเขินคุณนะ อาจจะเขินผมไปแล้วหนึ่งครั้งไงครั้งนี้อาจจะเขินคุณไงคุณแบบหล่อเกินไปเงี้ยสวยเกินไปโอ้ยเธอสวยมากเลยอะเงี้ย <laughs> มัวละสงครามมัวจัดเลยโอเค เรายังมีลุ้นนะครับ 5,000 รูบี้ที่เขาให้มานะครับเราจะเสกให้ได้อย่างแน่นอนนะอุปกรณ์ก็หายไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะลั่นตัวเสร็จแล้วจะลั่นอุปกรณ์ให้เขาสักหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลั่นตัวเสร็จแล้วก็ จบเลยนะครับจบ <laughs> จะได้ไหมปัญหานะครับแต่ผมอาจจะทำให้ได้นะครับผมจะพยายามทำให้ได้นะครับด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจของ เพื่อนทางบ้านนะผมจะทำให้คุณได้อย่างแน่นอนคุณนิว โอ้โหต่อไม้ต่อไผ่นะครับมาเลยครับโอ้โหอัศวินซันสูนะครับโคนี่น้อยหมดดำมาเลยลีอานะครับลีอาต่อไปก็ตัวอะไรโอ้โหลีอาเจมแวมไพร์นะครับรถศึกโอ้โหศึกเลยครับเมียชีลอยอยู่ ไม่ใช่ไง เข็มซะแล้วนะโหลแรกก็จัดเราไปแล้วนะครับโหลแรกหรือโหลสองวะน่าจะโหลสองแล้วนะโอเคขอรีแป๊บหนึ่งนะครับเราต้องรีนะครับถ้าเราไม่รีความเกลือจะติดที่ ID นี้นะครับต้องรีทุกคนไปครับผมล้างเลยกดเร็วๆกดเร็ว โอ้ยเฮ้ยมาหนึ่งตัวโอ้โห เฮ้ย สองตัว เป็นไปได้ โอ้คุณผู้ชม ผมบอกแล้ว วันนี้ผมมากับดวงว่ะทุกคนนะนี่หนึ่งตัวนะครับสองตัวอบๆเลยโอ้โหกบตัวนี้ร้องอบอบอบนะครับ <laughs> ดีใจด้วยนะครับผมว่าแบบคุณนิวน่าจะแบบยิ้มแก้มปลีเลยนะครับทางบ้านนี่ยิ้มเลยครับเห็นแบบนี้โอ้โห ถ้าเราพอตัวนี้คือแบบเกิดแล้วนะถ้าเราหยุดนี่เกิดแล้วนะครับ แต่เราอาจจะยังไม่หยุดนะครับรันต่อพรตันไง รีแป๊บหนึ่งนะตัวสุดท้ายมันอาจจะออกยากก็เป็นไปได้นะอย่าพูดดีวะ อย่าพูดออกยากดิเฮ้ยต้องบอกว่าออกง่ายๆจะได้แบบลั่นรัวโอเคจังหวะนี้ปั๊บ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  มาไหมมาไหมโอ้โหยังครับผม กดเร็วแบบเมื่อกี้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย <laughs> เกมมันรู้สูตรแล้วกดเร็วอ่ะ โอเค รอบต่อไปนี้ก็จะเป็นรอบที่การันตีแล้วหรือเปล่านะครับ จะไปขอให้ได้เถอะ ออกง่ายๆหน่อยเพื่อนแบบอย่าออกยากนะออกยากนี่รูบี้หมดนี้เขาจะไม่ไว้ใจผมอีกต่อไปปุ้ม โอเคดาววินชีนะครับตัวนี้คือยังใช้ได้นะครับในผู้เล่นเริ่มต้นนะคือใช้ได้ดีเลยก็ ตึงๆนะครับได้ตัวเสริมมาตัวนี้โหดจัดแน่นอนนะครับ เฮ้ย8ดาวรัวๆเลยว่ะ เฮ้ย7ดาวได้ไงโอ้8ดาวขอดิขอดิขออีลีอา อุบาเน่ ลีอามาอีกแล้วนะครับโอ้โหน้องรักคุณหรือเปล่าทำไมมาบ่อยๆอย่างวันนี้ โอเคเราถึงกล่องการันตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องการันตีดูนะครับว่าจะได้ไหมนี่ครับโอเค จัดไปครับผมอ๋อไม่มีอะไรเนาะใช่ไหม นึกว่ามีตั๋วกาชาเพิ่มจะรับมาเปิดสักหน่อย จัดไปครับผมมาครับผมจังวันนี้ขอเลยนะครับตัวมูลครับป่าน้อยจะได้ผลตันเร็วๆจังหวะนี้ โอ้วิญญาณอยากไร อยากไรไอ้คนอยากไรไอ้จน ไอ้บ้านนอกอยากไรจริง ไอ้ตายเถอะมาทำไมวันนี้ยากไร้สุดๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดหมวดนี้ผมก็จะเป็นคนยากไร้เหมือนกันเลยนะไปหอบเกลือดีกว่า <laughs> ไม่ถึงไปหอบเกลือข้างถนนนั่นเองนะครับเกลือจัด โอ้ยเปิดรีเซ็ตไม่มีอะไรจะกินข้าวแล้วกลายเป็นคนยากไร้อย่างแน่นอนนะครับใครที่เปิดลั่นสุดนะ โอ้โหหนักว่าหนักหนักเกินน้องชาย ลั่นต่อดีกว่านะครับอย่าไปหย่องนะครับรูบี้เรายังเยอะอยู่แล้วนะครับยังเยอะอยู่ตอนแรกคิดว่า 5,000 จะได้แค่ตัวเดียว2ตัวอย่างเงี้ย <laughs> ถือว่าดีนะถือว่าดี หรือว่าแย่วะไม่ได้เล่นนานด้วยไม่รู้ว่าดีไหมหรือแย่ไหมแบบนั้นนะ แต่ถ้าหยุดตอนนั้นก็คือคุ้มแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยคุ้มแล้วผมว่านะคือรู้สึกว่ามันหนักเค็มเกินไปว่ะ เอาเรื่องว่าเอาเรื่องไอ้ตัวนี้มันเอาเรื่องว่าแบบมันมาล่อเราไงครับคือแบบมันมาอ่อยแบบหยอดทีละนิดทีละหน่อยให้เราได้ใจเงี้ยแล้วก็เปิดต่อไปสุดท้ายก็ ไม่ได้ห้าอะไรนั่นเองนะครับตามสเต็ปแผนของเกมโอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ เกลือมากเกลือเป็นพิเศษเลย <laughs> เกลือเป็นพิเศษเลยเดี๋ยวเราไปแลกตั๋วกาชาตรงนี้เพิ่มกันดีกว่านะครับจัดไปครับผมแลกได้อีก2ครั้งจบโอเคไป ลันต่อ10ใบ โอเคบางทีอาจจะได้ใน ตั๋วกาชานี้ก็เป็นไปได้นะอาจจะไม่ถึงมือรูบี้โอเคครั้งแรกก็เกลือไปแล้วนะครับ ขอได้ไหมจบขอจบนะ จบครับผมเลิกแยกย้าย bye bye ครับผมอย่างเงี้ยมาจะได้ bye bye กันหรือไม่ ขอโบกมือ bye bye โบกมือ bye bye โอ้โห ยกใบเรื่องเลยเหรอเนี่ยโบกมือด้วยใบเรื่องเหรอ ให้ตายในเกมมันรู้อะนะอัลกอริทึมหัวจานเลยโอเครอบต่อไปนะผมกดข้ามเลย เฮ้ย ว้าวเกิดครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหมุนกระปะตัวสุดท้ายที่เราตามหามานาน ตัวสุดท้ายแล้วที่เราตามหาไอ้มูลคัปปะตัวน้อยเดี๋ยววันนี้พี่จะเอาน้องไปก้อยคัปปะกินนะครับไอ้กบตัวนี้เอาไปก้อยกินอร่อยมากเลย <laughs> โอเคเราก็ได้ครบมาเป็นที่ร้อยได้ครบอะไรวะได้คัปปะได้ครบแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยว รูบี้เรายังเหลือไงเขาบอกเขาเปิดให้หมดเดี๋ยวผมทักถามเขาแป๊บหนึ่งนะครับ คุณนิวครับเอาอีกไหมนะครับเพราะว่ารูบี้ตัวนี้ยังเหลืออยู่นะครับ โอเคเขาบอกว่าจัดไอ้บราวล็อกต่อเลยนะครับโอเคจัดไปครับน้องชายเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับเขาบอกว่าตามใจพี่เลยโอ้โหตามใจพี่ ตามใจพี่แล้วก็บราวล็อกก็ต้องติดไอดีสักตัวหนึ่งนะครับ เปิดให้ได้นะครับ ไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้จะได้ตอนไหนนั่นเองนะครับบางทีแบบมันมาเยอะอยู่มันมาหลายครั้งอยู่แต่ อนาคตเราเปิดไม่ได้ไง เมื่อเรามีโอกาสเราก็ต้องคว้าไว้นะครับในเมื่อผมกำลังดวงดีนะผมก็จะคว้าไว้ให้คุณนิวเองปั๊ม ยังใจเย็นปุ๊บรอบนี้โอ้โห หลอกกันซะแล้วฮะบราวไม่ใช่บราวตัวนี้ไว้เพื่อนเอามาเนี่ยครับ มาทากาแมชชีนโอ้โหสายลับสมชายว่ะอ้วนขนาดนี้ไปเป็นสายลับได้ไงวะบูลลี่แล้วหนึ่งไม่ใช่ <laughs> คือแบบบางทีมันอาจจะไปซ่อนเขาจะเห็นไงสายลับไงแบบไปอ้วนเมื่อเขาเห็นโอ้ยนั่น อาจจะพรางตัวได้ดีก็เป็นไปได้นะ เขาเรียกว่ากล้ามใหญ่นะไม่ใช่อ้วนนะอย่าพูดอ้วนนะเขาเรียกว่ากล้ามใหญ่อันนั้นนะ โอเค จากวันนี้บาล็อกต้องมาแล้วนะครับ บาล็อกตัวนี้ใส่แว่นยังเทจับไมค์ร้องคาราโอเกะออกมาเลย เฮ้ยไอตัวนี้หลอกหลอนจัดโอ้ยหัวผักบัวผักเทียมเลยไอตัวเนี้ยหลอกหลอนบุเกิน เห็นไอตัวนี้เราแบบย้อนไปคลิปปนก่อนนู่นเลยอะ <laughs> หลอนจัดเลย เกินไปบักหัวผักเทียมหัวผักกาดเนี่ย โอเคตัวต่อไปนะครับมา ข้อเลยบาวล็อกร้องเพลงจนผอม <laughs> ร้องเพลงจนผอมเหมือนสุขามเลยเหมือนผมเลยพูดจนผอม มาแล้วคนแก่แล้วเด็กน้อยก็มาอ่ะเอาดิใบหนุ่มก็มาอันนั้นไม่ใช่ใบหนุ่มแล้วแวมไพร์ต้องประมาณ1 ล้านปีอะนะ โอเคโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่ากล้ามของแท้นะ เอาไว้ไปตีกับไอ้สมชายแล้วกันนะ นักมวยเหมือนกันเหรอวะ โอเค คือผมจะลั่นอีกได้อีกแค่ครั้งเดียวนะครับเหลือไว้ 1,000 รูบี้นะครับเดี๋ยวถ้ากดอีกหนึ่งครั้งมันก็จะเหลือ 900 ไงอาจจะ เยอะเกินไปนะครับอันนี้คือครั้งสุดท้ายที่เราจะเปิดนั่นเองนะครับไป จัดไปนะครับขอบาวร็อกตัวที่เรารักและมันไม่เคยรักเรานั่นเองนะครับปังโอ้โห ไอตัวนี้ มาแล้วนะครับโอ้โหต่ำเตี้ยเลดินก็มาว่าโดนหั่นก็มาไอศครีมรสเป็ดโอ้โหองเมียว ทหารเรือครบจบในที่เดียวนะครับและแล้วตอนนี้ รูบี้ตามที่กำหนดไว้ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่จริงเขาบอกเปิดให้หมดแล้วแต่ว่าผมอาจจะพอก่อนนะครับคือ ดวงไม่มาแล้วนะครับก็หยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดเยอะกว่านี้อาจจะเค็มไปมากกว่านี้นะครับหยุดตอนนี้ยังทันนะครับแต่ถ้าหยุดก่อนหน้านั้นคือคุ้มสุด และแล้วตอนนี้เราไปดูกันว่า ในทีมของเรานั้นได้ตัวอะไรกันมาบ้างนะครับเราต้องกดที่แสงมืดกันดีกว่านะครับจะได้เห็นแบบชัดเจนนะโอเคนะครับตอนนี้สิ่งที่เราได้มาหมุนเข้าปะ1ตัวนะครับ2ตัวเข้าไปแล้วนะครับอันนี้คือตัวที่2นั่นเองและตัวสุดท้าย ตัวที่3นะครับก็ ครบจบตามเป้าหมายของเรานะครับนี่นะบวกตัวนี้เขาก็จะเป็นพรตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ที่เราได้เพิ่มแบบ รูเลตมานะครับก็คือตัวนี้นะครับไม่ใช่รูเลตคือเปิดตู้มานะตั้งใจเปิดนั่นเองนะครับก็ถือว่าแถมๆแล้วกัน ก็ถือว่าแถมๆแล้วกันนะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ bye bye นะหวังว่าทุกท่านจะถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ bye bye ครับผมจุ๊บมัว